37 ปี มีสายใยร้อยดวงใจ ผูกพัน กอดขวัญ วันเกษียณ มุทิตากสินานุสรณ์ให้กับผู้อำนวยการกิตติพงศ์การะเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาศกุญชร
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย
ประวัติส่วนตัว
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ผู้อำนวยการกิตติพงศ์การะเกต เกิดเมื่อวันที่
เป็นคนผู้ให้
6 เดือนมกราคม
วิชา
พุทธศักราช 2503
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
ประวัติการศึกษา
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ผู้อำนวยการกิตติพงศ์การะเกต
ด้วยแรงหวังแรงศรัทธา
พุทธศักราช 2512 จบชั้นประถมศึกษาปีที่
เหนื่อยกายและใจ ทว่า
4 จากโรงเรียนบ้านโคกสูง
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ี ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
พุทธศักราช 2515 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านตรึมวิทยานุเคราะห์
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ตำบลตรึม อำเภอศรีขอรภูมิ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
จังหวัดสุรินทร์
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
พุทธศักราช 2518 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
3 จากโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ตำบลห้วยแถลง
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
พุทธศักราช 2522 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่
เพื่อเป็นแรงใจให้คร
5 จากโรงเรียนสุรินทรศึกษา
ู
อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2526 จบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช 2547 จบปริญญาโท คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ใน
สาขาบริหารการศึกษา
พานไหว้ครู
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่ พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
ประวัติครอบครัว
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
เป็นบุตรของ คุณพ่อดีการะเกตและคุณแม่มีการะเกต
รู้ถูกรู้ผิด
มีพี่น้องร่วมกัน
มีชีวิตที่สดใส
9 คน
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
สมรสกับนางสมบทการะเกต
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
มีบุตรและธิดา
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
3 คน ธิดา 1 คน
ด้วยแรงหวัง
บุตร 2 คน
แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
มีหลาน 3 คน
ปากกาหัวใจ
ประวัติการรับราชการ
เขียนชื่อครูไว
เริ่มรับราชการวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม
้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า
พุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ
ผู้นำวิชามหา
3 โรงเรียนบ้านบุ่งช้าง กิ่งอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์
เป็นศิษย์มีครู
ถึงวันที่ 18 เดือนกรกฎาคม
จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย
พุทธศักราช 2545
คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี
พุทธศักราช 2545 เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน
ยังติด ตรึงที่ดวงใจ
บ้านโคกขมิ้น
เป็นคนผู้มีแต่ให้
อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์
มีใจสู้งานเต็มที
พุทธศักราช
่
2546 ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน
รักศิษย์ทุกคน ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี
โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง
จับชกเขียนคุณความดี
อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์
จับมือชี
พุทธศักราช 2547 ตำแหน่งเป็น
้คุณธรรม ครูทำงานหนัก
รองผู้อำนวยการโรงเรียน
แต่ก็รักศักดิ์ศรี
โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์
พอใจ สิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์ได้
พุทธศักราช 2549 ย้ายไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน
ทุกเส้นทางสู้ ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำ
โรงเรียนห้วยหินพิทยาคม อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2549 เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ปากกาหัวใจ
โรงเรียนบ้านโพทอง อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์
เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า
พุทธศักราช 2552 ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
นำมาเป็นแนวทางสู้
โรงเรียนบ้านนายาวสามัคคี
สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู
อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์
ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
พุทธศักราช 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเบญจมาศกุญชร อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ จนถึงปัจจุบัน
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้
ประสบการณ์และผลงานดีเด่น
บูชา บันทึกความดีสูงค่า
พุทธศักราช 2530 ถึง 2539 เป็นเลขานุการสภาตำบลสะทอง
นำมาเป็นแนวทางสู้
และเลขานุการองค์การบริหารส่วนตำบลสะทอง
สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู
พุทธศักราช 2540 ถึง 2543 เป็นคณะกรรมการการประถมศึกษาอำเภอ
ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวง
พุทธศักราช 2544 ถึง 2553 เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านสุขสำราญ ผลงานดีเด่น ด้านการบริหารงาน ได้รับโล่เชิดชูเกียรติเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนดีเด่น ประจำปี 2561 และได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนดีเด่น ประจำปี 2554 ถึง 2563 ด้านกิจกรรมลูกเสือ ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2559 ถึง 2561
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างหลังเก่า ไว้เกษียณบรรจุตาทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา
ได้โล่เชิดชูเกียรติรางวัลเสมาปปส.
เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน
ระดับดีเด่นโครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่นประจำปี
60,000 กว่า สอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลังจบปริญญา
2556 ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติรางวัลเสมาปปส.
จากวิไล คร
ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติด
ู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชา
และอบายมุขประจำปีการศึกษา
จารย์เป็นครูรุ่นเก่า
2559 ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติรางวัลเสมาปปส.
รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติด
ระดับทอง โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติด
ครู
และอบายมุขประจำปีการศึกษา 2561
สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บ
ด้านวิทยากร เป็นวิทยากรอบรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนาม
ู นอชีวิตครู
รุ่นที่ 9 และรุ่นที่ 10 เป็นวิทยากรอบรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความเข้มแข็ง
ไว้ เกษี ยณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน
ความร่วมมือภายในศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ด้านความเป็นเลิศทางวิชาการและ
รอดูผลงานลูกศิษย์ได
กีฬา ได้รับเกียรติบัตรเป็น้ผู้ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียน
ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี
ครูฝึกสอนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสีระดับชาติปีการศึกษา 2562ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้จัดการทีมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่
ครูรุ่นลายครามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น
2 ฟุตบอลหญิงรุ่นอายุ 12 ปีเมืองแปะเกม
ครู
61 ด้านคุณงามความดี ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดีประจำปี 2555 สอบไล่ได้ทำศึกษาชั้นเอกประจำปี 2558 ได้รับเกียรติบัตรการรักษาวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยตามธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุข9ดีประจำปี 2559 ได้โล่เชิดชูเกียรติรางวัล
ลาละเด้ อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได
Universal World Peace Award ประจำปี 2557 ได้รับประกาศเกียรติคุณเนื่องในวาระที่เกษียณอายุราชการ
้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี
ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตเป็นผู้เสียสละ อุทิศตนและทำคุณประโยชน์อย่างดียิ่งในการจัดการศึกษา
ครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู